สวัสดีเพื่อนๆใน Facebook และกลุ่มต่างๆใน Facebook และ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้ง ผมเป็นพ่อค้าขายพลอยมาหลายสิบปี วันนี้ผมภูมิใจนำเสนอท่านผู้ชมนะครับ องค์นี้นะครับเรียนท่านผู้ชมเป็นพระพุทธปางเชียงแสนสิงห์สามนะครับ ที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาตินะครับ นะครับ สวยงามนะครับ นะครับ น้ำหนักห้าร้อยสามสิบเก้ากะรัตนะครับ นะครับเรียนท่านผู้ชม นะครับ ฐานเป็นหยกสีเขียวหนักประมาณหนึ่งกิโลนะครับ นะครับ นะครับ เห็นไหมครับเรียนท่านผู้ชม เหลือบสตาร์สวยงามทั่วทั้งองค์เลยนะครับ ทั้งใบหน้านะครับ ทั้งลำตัวท่านนะครับนะครับ สวยงามมากนะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสแล้วก็แกะจากช่างฝีมือดีนะครับนะครับ เห็นไหมครับ สวยสง่างามทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ นะครับ แล้วก็สำคัญเป็นพลอยทับทิมที่ไม่มีตำหนิเลยนะครับ สีแดงกุหลาบอ่อนสวยงามนะครับนะครับ เห็นไหมครับเรียนผู้ชมสวยสง่างามทุกมุมมองเลยนะครับ เห็นไหมครับเหลือบสตาร์เต็มหน้าเลยนะครับเรียนผู้ชม นะครับ แล้วข้อสำคัญนะครับ เนื้อพลอยองค์ท่านก็โปร่งใสนะครับเรียนผู้ชมนี่ผมส่องกับอากาศนะครับ ชัดเจนนะครับ ซึ่งหายากมากนะครับนะครับ ที่จะมีพลอยทับทิม สตาร์สตาร์ธรรมชาติ ก้อนสวยงามเนื้อพลอยโปร่งใส และแกะได้เป็นพระเชียงแสนสิงห์สามพระพุทธเชียงแสนสิงห์สามได้สวยสง่างามเลยไม่มีตำหนิเลยนะครับนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม เนื้อพลอยโปร่งใสทั่วทั้งองค์เลยนะครับนะครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับ องค์นี้นะครับ ถือว่าเป็นพระเชียงแสนนะครับ สิงห์สามพระพุทธเชียงแสนสิงห์สามที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติของประเทศโมซัมบิก ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเรียนท่านผู้ชม เพราะพลอยทับทิมเรียนท่านผู้ชมนะครับ สตาร์เป็นเป็นพลอยทับทิมที่แพงหายากนะครับเขาเขาถึงเป็นราชาแห่งพลอยแล้วก้อนธรรมชาติทั่วไปทับทิมสตาร์นะครับที่มีเดือบสตาร์สวยเช่นนี้จะหนักไม่ถึงร้อยกะรัตนะครับ นะครับ องค์นี้แกะเสร็จยังหนักห้าร้อยสามสิบแปดกะรัตนะครับ เพราะก้อนธรรมชาติหนักประมาณ หกเจ็ดขีดนะครับ ถึงจะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้นะครับ ประมาณสาม สามพันกว่ากะรัตนะครับนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็จะหาเนื้อสวยเช่นนี้ไม่มีนะครับเรียนท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมที่ นับถือองค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เลยเลยเฉพาะนะครับ เป็นพระพุทธ ปางเชียงแสนสิงห์สามที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกเชิญองค์นี้ไปเสริมบารมีไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ ถือว่าจะเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เพราะจะหาก้อนพลอยทับทิมสตาร์สีแดงกุหลาบอ่อนสวยเช่นนี้ไม่มีตำหนิและเหลือบสตาร์สวยเช่นนี้หาไม่มีแล้วนะครับเรียนท่านผู้ชมเพราะผมเป็นพ่อค้าพลอยมาหลายสิบปีนะครับ สมบัติผัดกันชมนะครับเรียนท่านผู้ชมที่ผมนำมาเสนอนะครับเรียนท่านผู้ชม ผมเป็นเจ้าศรัทธาสร้างโบสถ์เกินสิบปีนะครับ ผมก็ไม่เก็บนะครับ ผมเลย ถ่ายทำคลิปวิดีโอเพื่อนำเสนอหาคนเชิญร่วมรวมเงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์นะครับเรียนผู้ชม เพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจพระเชียงแสนสิงห์สาม นะครับปางเชียงพระพุทธ ปางเชียงแสนสิงห์สามที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติองค์นี้นะครับสนใจโทรศัพท์ติดต่อผมได้นะครับเบอร์ศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ นะครับนะครับ นะครับผมอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับเรียนท่านผู้ชมสนใจมาดูองค์จริงได้นะครับสวยกว่าในคลิปนะครับ นะครับเห็นไหมครับไม่มีรอยตำหนิอะไรใดทั้งสิ้นเลยนะครับ สวยสง่างามนะครับทุกอิริยาบถเลยนะครับ เนื้อพลอยก็โปร่งใสสวยทั่วทั้งองค์เลยนะครับเรียนผู้ชม นะครับ ชัดเจนนะครับ เรียนผู้ชมนะครับท่านผู้ชมที่ชมคลิปวิดีโอพระพุทธ ปางเชียงแสนสิงห์สามที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ ของประเทศโมซัมบิกองค์นี้นะครับถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับผมยังมีภาพปางต่างๆนะครับเมื่อถาม Google นะครับ ว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลยเฉพาะแกะด้วยราชาแห่งพลอยเช่นนี้นะครับทับทิมสตาร์ทับทิมธรรมชาติหรือไพลินสตาร์นะครับ ผมมีถึงสิบเก้าองค์สิบเก้ารายการนะครับเรียนท่านผู้ชม นะครับไม่มีโพสต์ไหนในใน YouTube ที่จะเยอะเท่าผมนะครับ นะครับ โดยเฉพาะนะครับพระพุทธนะครับ ปางหน้าปกแกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาตินะครับหรือทับทิมสตาร์เช่นนี้องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเรียนท่านผู้ชมไปถาม Google ได้นะครับผมรับประกันเลยนะครับเพราะจะนำมาจาก YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งมาลงหน้าเหนือว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกอีกสองรายการนะครับนะครับรวมทั้งเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์นะครับไม่ว่าแกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติหรือทับทิมสตาร์เช่นนี้นะครับเรียนผู้ชมเมื่อไปถาม Google นะครับ เขาก็จะนำมาจาก YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งมาลงหน้าหนึ่งอีกสองรายการนะครับลง รวมทั้งเจ้าแม่กวนอิมนะครับปางพันมือองค์นั่งนะครับแกะด้วยพลอยทับทิมนะครับองค์ใหญ่ที่สุดในโลกหนึ่งรายการนะครับผมมีเจ้าแม่กวนอิมใหญ่ที่สุดในโลกถึงสามองค์นะครับเรียนผู้ชมเมื่อไปถาม Google นะครับ รวมทั้งพระทิพเนตรนะครับไม่ว่าแกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติหรือทับทิมสตาร์เช่นนี้หรือพระทิพเนตรปางประจำวันวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ซึ่งมีถึงเจ็ดองค์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเรียนท่านผู้ชมไปถาม Google ได้นะครับเขาก็จะนำมาจาก YouTube ผมมกภูมิแซ่ตั้งมาลงหน้าหนึ่งว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกสามรายการซึ่งมีถึงเก้าองค์นะครับเรียนท่านผู้ชมโดนทั้งพระสังฆจายนะครับไม่ว่าแกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติหรือทับทิมสตาร์เช่นนี้นะครับองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเขาก็จะนำมาจาก YouTube ผมมกภูมิแซ่ตั้งมาลงหน้าหนึ่งสองรายการนะครับรวมทั้งหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดที่คนไทยนับถือเยอะๆไม่ว่าแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์เช่นนี้องค์ใหญ่ที่สุดในโลกหรือ ไพไพลินสตาร์แพงๆหายากองค์ใหญ่ที่สุดในโลกผมเรียนท่านผู้ชมนะครับเมื่อไปถาม Google เขาก็จะนำมาจาก YouTube ผมมกภูมิแซ่ตั้งมาลงหน้าหนึ่งว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกสองรายการนะครับดวงนันเทพโอสิวยุยืนนะครับแกะด้วยพลอยไพลินสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกก็เช่นกันนะครับเมื่อไปถาม Google นะครับเขาก็จะนำจาก YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งมาลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกอีกเช่นกันนะครับเห็นไหมครับรวมหมดผมมีถึงสิบเก ก้า องค์สิบเก้ารายการนะครับและยังมีรองดับต่างๆหนักเป็นกิโลซึ่งหาดูที่ไหนในโลกนี้นะครับไม่มีองค์ใหญ่เท่าผมนะครับนะครับผมมั่นใจนะครับเพราะเพราะทับทิมนี่นะครับที่นำมาแกะเป็นราชาพลอยนะครับนะครับ ส่วนมากก้อนหนึ่งหนักธรรมชาติไม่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 ถึงร้อยกะรัตนะครับผ้าของผมที่ใหญ่ที่สุดในโลกบางองค์หนักถึงเก้ากิโลนะครับ นะครับเลยเฉพาะ ยังมีอีกนะครับ ทับทิมธรรมชาติสตาร์เช่นนี้ก้อนใหญ่ที่สุดในโลกเดียนผู้ชมไปถาม Google เขาก็จะนำมาจาก YouTube ผมว่าผมแซ่ตั้งมาลงหน้าหนึ่ง ว่าก้อนใหญ่ที่สุดในโลกหนึ่งรายการโดนทั้งก้อนพลอยทับทิมของประเทศโมซัมบิกที่มีชื่อเสียงก้อนพลอยก้อนใหญ่ๆตั้งแต่ขีดหนึ่งขึ้นไปถึงหนักเป็นกิโลเนื้อพลอยก็โปร่งใสใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อไปถาม Google นะครับเขาก็จะนำมาจาก YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งมาลงหน้าหนึ่งเช่นกันสองรายการนะครับเห็นไหมครับผมมีมีมีผ้าปานต่างๆแก่ด้วยราชาพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์และไพลินสตาร์แพงๆย่าใหญ่ที่สุดในโลกสิบเก้ารายการแล้วก็ยังมีก้อนพลอยทับทิมของประเทศโมซัมบิกก้อนใหญ่ที่สุดในโลก อีกหนึ่งรายการและไพลินสตาร์ก้อนใหญ่ที่สุดในโลกนะครับของประเทศโมซัมบิกอีกหนึ่งรายการรวมหมดมีถึงยี่สิบเอ็ดรายการนะครับไม่ควรพลาดนะครับเรียนผู้ชมตีตั๋วเข้าพิพิธภัณฑ์ทั่วโลกก็ไม่มีสิ่งที่ถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกเยอะเท่าผมเลยเฉพาะนะครับ ของของเป็นของสูงนะครับคือราชาพลอยทับทิมนะครับน้ำดีๆสีดีๆแพงกับเพชรนะครับเพราะฉะนั้นเรียนผู้ชมมีโอกาสนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งไปดูดูเล่นใครเครียดได้นะครับนะครับผมถ่ายไว้หกร้อยกว่าคลิปนะครับเรียนผู้ชมนะครับแล้วก็ยังมีพระเก่าโบราณนะครับแกะด้วยหยดสีขาวสี สีเหลืองทองแพงๆหายากหรือหยดสีเขียวนะครับ นะครับบางองค์หนักร้อยโลเศษๆร่วมร้อยโลอีกหลายสิบองค์นะครับเลยเลยเฉพาะนะครับประดับรอบรอบองค์ท่านและฐานด้วยอัญมณีอลังการรอบองค์ประเมินค่าไม่ได้หลายสิบคลิปหลายสิบองค์รวมทั้งพลอยที่มีเหลือบดวงตาที่สามนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับไปติดตามชมดูได้นะครับมีหลายร้อยชิ้นหลายร้อยเม็ดนะครับเป็นพลอยต่างๆธรรมชาติที่มีเหลือบเหมือนดวงตาคนที่หายากนะครับเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับรับประกันไม่มีพ้นไหนที่จะมี มีของที่สวยงามเท่าผมเช่นนี้นะครับเลยเฉพาะ พลอยที่มีเหลือบดวงตาที่สามเหมือนดวงตาคนธรรมชาตินะครับเป็นเป็นร้อยก้อนร้อยชิ้นเลยนะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับและชอบใจอะไรนะผมดูของจริงได้นะครับนะครับไปติดตามชมไม่มีคำว่าผิดหวังไม่ต้องเสียเงินค่าพิพิธภัณฑ์นะครับส่วนพระเชียงแสนพระพุทธเชียงแสนสิงห์สามองค์นี้นะครับที่แกะแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์นี้นะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับมีโอกาสนะครับสนใจก็โทรศัพท์นัดผมดูของจริงได้นะครับนะครับเบอร์โทรศัพท์ผมติดต่อผม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ นะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมนะครับ นะครับ หาที่ไหนไม่มีแล้วนะครับสวยงามเช่นนี้นะครับเหลือบสตาร์นะครับเรียนผู้ชมชัดเจนเลยนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมเหลือบสตาร์สวยงามสีแดงกุหลาบอ่อนนะครับ ศิลปะสวยงามแล้วพิเศษสุดคือเนื้อพลอย นะครับ โปร่งใสทั่วทั้งองค์เลยนะครับเรียนท่านผู้ชม นะครับ พระพระองค์นี้ไม่มีตำหนิเลยนะครับ นะครับ เชิญไปเสริมบารมีเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งนะครับ วันนะครับเก็บไว้นานมีแต่มูลค่าเพิ่มนะครับเพราะจะหาก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติสีสวยเช่นนี้นะครับเหลือ ไม่มีนะครับนะครับ นะครับอย่าลืมนะครับ สนใจรีบโทรมานะครับมาดูองค์จริงได้นะครับสวยกันในคลิปนะครับเรียนผู้ชม